เปิดดวงราศีธนูเข้าพรรษาปี 2568 เส้นทางสู่เศรษฐีหน้าใหม่พลิกชะตารวยทะลุล้านเข้าพรรษาปี 2568 นี้เป็นช่วงเวลาทองที่ดาวพฤหัสบดีผู้เป็นดาวประจำราศีเคลื่อนเข้าสู่ตำแหน่งแห่งโชคชะตาอย่างชัดเจนส่งผลให้ชาวธนูมีโอกาสเปลี่ยนจากคนธรรมดาเป็นเศรษฐีหน้าใหม่อย่างไม่น่าเชื่อโดยเฉพาะผู้ที่มีศรัทธาในบุญกุศลความมุ่งมั่นและพร้อมเปิดรับพลังจักรวาลผ่านการทำบุญในช่วงเข้าพรรษานี้จะยิ่งหนุนดวงเสริมแรงบันดาลใจให้ทะยานไกลกว่าที่เคย พลังแห่งดาวพฤหัสบดีผู้เปิดประตูสวรรค์แห่งโชคลาภ ช่วงกลางปี 2568 ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวแห่งบุญกรรมดีและสติปัญญาเคลื่อนตัวอย่างงดงามเข้าสู่มุมสำคัญของเรือนการเงินการค้าขายและความสำเร็จส่งผลโดยตรงให้ราศีธนูมีพลังดึงดูดโชคลาภก้อนโตมีแนวโน้มรับมรดกโชคลาภลับหรือแม้แต่การถูกหวยรางวัลใหญ่นี่คือช่วงเวลาเปิดประตูเศรษฐีอย่างแท้จริง จุดเริ่มต้นเล็กๆในช่วงเข้าพรรษาอาจนำไปสู่ความมั่งคั่งระดับชีวิตเปลี่ยน โอกาสทองมาถึง 1. ผู้ประกอบการ เข้าพรรษานี้เหมาะแก่การเริ่มโปรเจกต์ใหม่ทำแคมเปญการตลาดปล่อยสินค้าใหม่หรือเข้าหาหุ้นส่วนทุนชาวธนูมีดาวสนับสนุนให้พูดแล้วคนเชื่อทำแล้วคนซื้อ 2. มนุษย์เงินเดือน จะได้รับโอกาสสำคัญเช่นการเลื่อนตำแหน่งได้รับมอบหมายโปรเจกต์พิเศษที่นำไปสู่โบนัสก้อนโตหรือการปรับฐานเงินเดือนอย่างเห็นได้ชัด 3. อาชีพเกี่ยวกับศิลปะความคิดสร้างสรรค์หรือการสื่อสาร จะเป็นที่นิยมชื่อเสียงจะพุ่งมีโอกาสได้เงินจากผลงานที่เคยเงียบๆมาก่อนเช่นหนังสือเก่าถูกซื้อไปสร้างซีรีส์หรือมีงานรีรันจนรายได้เพิ่มแบบไม่คาดคิด เงินหลั่งไหลไม่หยุด เข้าสู่ช่วงที่เงินทองเข้ามาหลายทางโดยเฉพาะช่องทางพิเศษเช่น ถูกลอตเตอรี่โชคฟลุกมีเกณฑ์ถูกรางวัลใหญ่จากเลขที่เกี่ยวข้องกับคนตายความฝันหรือเลขเด่นจากประที่นับถือ รับทรัพย์จากต่างประเทศเงินโอนจากลูกค้าชาวต่างชาติธุรกิจออนไลน์หรือการลงทุนคริปโตฟื้นตัวดี มรดกหรือของมีค่ามาโดยไม่คาดคิดอาจได้รับของตกทอดจากญาติผู้ใหญ่หรือได้ที่ดินทองคำหรือบ้านโดยไม่ต้องซื้อ การเงินในปีนี้เหมือนบ่อน้ำใต้ดินที่พุ่งขึ้นกลายเป็นน้ำพุไม่หยุด เข้าพรรษานี้ต้องทำช่วงเข้าพรรษาเป็นประตูสำคัญในการเปิดเส้นทางบุญโชคลาภให้ชาวราศีธนูเข้าสู่ภาวะเศรษฐีหน้าใหม่เราแนะนำ3กุศลกรรมสำคัญที่ควรทำ 1. ถวายเทียนพรรษาและสังฆทานที่เน้นอุปกรณ์การเรียน เสริมพลังแสงสว่างและปัญญาเปิดประตูโอกาสใหม่ๆอย่างน่าอัศจรรย์ 2. ถือศีล5และอธิษฐานจิต108จบก่อนนอน ใช้คาถาพุทธังธรรมังสังฆังอธิษฐามิพร้อมระลึกถึงบุญที่จะทำให้ชีวิตเปลี่ยน 3. กรวดน้ำทุกเช้าแด่เจ้ากรรมนายเวร โดยเฉพาะเวรกรรมด้านการเงินจะหลุดพ้นเร็วที่สุดในรอบ 50 ปี องค์เทพและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หนุนหลังราศีธนู ในช่วงเข้าพรรษานี้ชาวราศีธนูจะได้รับการคุ้มครองจากองค์เทพสามพระองค์คือ 1. พระอินทร์เสริมอำนาจบารมีทำให้มีผู้ใหญ่คอยสนับสนุน 2. พระแม่ธรณีถอนเคราะห์กรรมที่เคยฝังลึกเปิดทางให้ทรัพย์สินไหลมา 3. พระโพธิสัตว์กวนอิมเมตตาคุ้มครองให้ปลอดภัยและประสบความสำเร็จทางจิตใจ การไหว้เทพสามพระองค์นี้ในวันพระจะยิ่งเปิดพลังจักรวาลให้โชคหลั่งไหล วันที่โชคแรงพิเศษ 1 สิงหาคม 12 สิงหาคม 23 สิงหาคม และ 6 กันยายน 2568 เคล็ดลับเรียกเงินล้าน เขียนชื่อนามสกุลคำว่า เศรษฐีธนู 2568 ลงในกระดาษสีทองพกไว้ในกระเป๋าสตางค์ สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยง หลีกเลี่ยงการพูดลบเกี่ยวกับการเงินเช่น ไม่มีเงิน หรือ จน คาถาเปิดทรัพย์เข้าพรรษาราศีธนู อิติสุขโตอรหังพุทโธ นะโมพุทธายะ มะอาอุณชาลิตเงินทองมากมีโชคลาภล้นปฐพีธนังโภคังภวันตุเม สวด9จบก่อนนอนทุกวันในช่วงเข้าพรรษา 17 กรกฎาคม ถึง 11 ตุลาคม 2568 เงินจะไหลมาไม่ขาด จากคนธรรมดาสู่เศรษฐีผู้มั่งคั่ง ราศีธนูในปี 2568 โดยเฉพาะช่วงเข้าพรรษานี้เปรียบเสมือน ลูกศรที่ยิงออกไปแล้วพุ่งสู่เป้าหมายอย่างมั่นคง ดวงดาวทั้งหมดเปิดให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตการเงินจะไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปหากคุณเชื่อมั่นในตัวเองไม่ลังเลที่จะเริ่มต้นใหม่หรือเดินตามเสียงของหัวใจที่บอกว่าฉันคู่ควรกับความร่ำรวย ดวงนี้ฟ้าลิขิตให้คุณรวย อย่าปล่อยโอกาสทองนี้หลุดลอยไปเพราะเข้าพรรษาปี 2568 เป็นจังหวะสำคัญที่ไม่เกิดขึ้นบ่อยในรอบหลายสิบปีพลังแห่งบุญพลังแห่งดาวพฤหัสบดีและพลังของจิตใจที่ตั้งมั่นจะรวมกันเป็นหนึ่งเดียวเพื่อพาคุณจากจุดที่ต่ำสู่ความสูงสุดของชีวิต ทำสิ่งนี้เพื่อเปิดดวง 1. ขอขมาพระแม่ธรณีและเจ้ากรรมนายเวรทุกชาติ การขอขมาคือการเปิดประตูบุญเปิดทางสว่างให้โชคลาภเดินทางมาถึงเราอย่างไม่มีอะไรกั้น ตักบาตรตอนเช้าหนึ่งมื้อ อย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ไปกราบขอขมาพระแม่ธรณีด้วยคำกล่าวว่า ลูกขอขมาต่อพระแม่ธรณีสิ่งใดที่ลูกเคยล่วงเกินด้วยกายวาจาใจไม่ว่าชาติใดภพใดลูกขออโหสิกรรมขอเปิดทางให้บุญเก่ากลับมาเปิดทรัพย์ใหม่ให้ลูกด้วยเถิด หลังจากนั้นอธิษฐานในใจว่า ลูกขอให้เรื่องร้ายกลายเป็นดีขอให้หนี้สินหมดไปขอให้โชคใหญ่จงมาขอให้เงินไหลมาเทมาลูกจะใช้ชีวิตด้วยความดีตลอดไป 2. จุดธูป16 ดอกกลางแจ้งเปิดดวงประจำตัว เดือนละ1ครั้ง พร้อมกับอธิษฐานว่าข้าพเจ้าชื่อเกิดราศีธนูวันนี้ขอจุดธูป16 ดอกเปิดดวงชะตาขอขมาฟ้าดินขอตัดเวรตัดกรรมเปิดทางให้ข้าพเจ้าพบแสงสว่างในชีวิตขอให้ทุกหายโชคดีมาเงินไหลเข้าศัตรูจางหายหนี้สินหายไปความรักมั่นคงการงานก้าวหน้าครอบครัวมีสุขด้วยเทอญ 3. ทำบุญถวายผ้าไตรสังฆทานอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวร แนะนำให้ทำในช่วงเข้าพรรษาโดยตั้งจิตอธิษฐานว่า บุญนี้ขอให้ถึงเจ้ากรรมนายเวรทุกชาติทุกภพขอให้ท่านอนุญาตให้ข้าพเจ้าได้พบความร่ำรวยโชคลาภและความสุขความเจริญในชาตินี้ขอให้เปิดทางสว่างให้ลูกด้วยเถิด 4. เปิดพลังคาถาเงินล้านสำหรับราศีธนู สวดทุกวันตอนเช้า เย็น นะโมเมตตานะชลิตมหาโชคมหาลาภนะเงินไหลมาธูปเทียนจุดไว้ไฟเงินเปิดทางลูกขอให้บุญล้นฟ้าเปิดทรัพย์เปิดโชคแด่ลูกผู้เกิดราศีธนูด้วยเทอญ ปลดล็อกกรรมเก่าเปิดประตูโชคใหม่ สิ่งที่ราศีธนูควรทำต่อเนื่อง 21 วันเพื่อเปิดดวงเต็มรูปแบบ วันที่ 1-3 ทำบุญตักบาตรต่อเนื่อง เปิดบุญใหญ่ 4-6 ถือศีล 5 อย่างเคร่งครัด ยกจิตให้สูง 7-9 ทำสมาธิวันละ 10 นาที เรียกจิตกลับบ้าน 10-12 เขียนเป้าหมายในชีวิตลงกระดาษ กำหนดดวงใหม่ 13-15 ไปกราบหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ เสริมสิริมงคล 16-18 สวดมนต์แผ่เมตตา สร้างบุญหนุนโชค 19-21 จุดเทียนเปิดทรัพย์จุดกลางแจ้ง 9 เล่ม เปิดกระแสพลังดึงโชคเมื่อครบ 21 วันดวงชะตาจะเปลี่ยนพลังเป็นดวงรับโชคดวงมหาเศรษฐีคำเตือนสำคัญสำหรับราศีธนู แม้ดวงจะเปิดแต่ต้องระวัง3สิ่งนี้ 1. อย่าพูดจาลบหลู่เรื่องบุญกรรมสิ่งนี้จะปิดโชคทันที 2. อย่าทำงานแบบรีบร้อนขาดแผนปีนี้โชคมาแต่ต้องวางแผนรับให้ดี 3. ระวังเพื่อนร่วมงานหรือหุ้นส่วนที่ไม่จริงใจอย่าตัดสินใจทางการเงินโดยไม่ตรวจสอบ ปี 2568 เป็นปีแห่งโอกาสฟ้าเปิดของคุณอย่ารอช้าให้เริ่มทำสิ่งนี้ตั้งแต่วันนี้แล้วคุณจะรู้ว่าคำว่าปาฏิหาริย์มีอยู่จริง